สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้นะคะเรามาเจอกันบทที่ 5 นะในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ Product ของวิชาการตลาดเพื่อการออกแบบนะคะ เรามาดูกันว่าในการออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือว่าเราจะจัดตั้งบริษัททำแบรนด์ของเราขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างในการที่เราจะสร้างแบรนด์หรือว่าทำ Product ที่เป็นของเราขึ้นมานะคะ เรามาดูกันค่ะ ซึ่งหลักๆในวันนี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 หัวข้อใหญ่ๆเนาะก็คือองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ การแบ่งประเภทส่วนผสม แล้วก็การทำตราสินค้านะคะ ซึ่งในแต่ละหัวข้อนั้นน่ะก็จะมีdetail ย่อยๆ แยกออกไปอีกนะคะ อันดับแรกอาจารย์จะมาให้ดูก่อนว่าใน 4 หัวข้อหลักเนี้ยมันจะมีภาพรวมยังไงบ้างนะ ก็คือองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์เมื่อเรามี Product แล้วเนาะองค์ประกอบมันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ต่อไปก็เป็นของการแบ่งประเภท ผลิตภัณฑ์น่ะเขาก็จะมีแบบประเภทของเขาเนาะว่าที่เราทำอยู่เนี่ยจะอยู่ในหมวดหมู่ไหนของผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดนั้นๆเนาะแล้วก็ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์สุดท้ายก็คือการทำตราสินค้าค่ะ มาที่ข้อแรกค่ะ องค์ประกอบของผลิตภัณฑ์นะคะ จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักนะคะ ก็คือ 1 ผลิตภัณฑ์ Core Product ก็คือตัวผลิตภัณฑ์หลักของเรานั่นเองว่า Product ของเราหรือว่าผลิตภัณฑ์นั้นน่ะมันคืออะไร เรามีอะไรเป็น Product ที่กำลังจะทำขายอยู่ เช่น ตุ๊กตา เครื่องประดับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ต่อไปก็จะเป็นสิ่งบ่งชี้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ ก็อย่างเช่น Packaging Brand Name โลโก้ต่างๆ และสุดท้ายก็คือบริการด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เช่น การบริการหลังการขาย เหมือนที่อาจารย์เคยยกตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวนี้ หลายๆ บริษัทที่เขาเป็น ทำแบรนด์หรือว่าทำสินค้าที่ค่อนข้างพรีเมียมมีราคายกตัวอย่าง Apple Apple เนี่ย สินค้าเขาค่อนข้างที่จะพรีเมียมใช่ไหมลูกค้าเขาก็จะเป็นอีกกลุ่มนึงราคาค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่packaging โลโก้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เขาคำนึงถึงภาพลักษณ์ทั้งหมด ตัว packaging เองเนี่ยก็ยังจะใส่ใจแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ดูดี ดูหรูหราและแตกต่าง และในแต่ละชิ้นเองเนี่ยก็ยังมีดีไซน์ที่เฉพาะตัวในแต่ละคอลเลกชันที่เขาออกแบบมานะคะ คือใส่ใจทุกองค์ประกอบในการทำงานในการออกแบบนั่นเอง และรวมไปถึงการบริการหลังการขายการเข้าถึงสินค้าได้อย่างง่ายดายโดยการมี iStudio มีหลากหลายสาขา พอเครื่องพังเครื่องเสียเราสามารถที่จะมาซ่อมใน iStudio ได้อย่างนี้เป็นต้นนะ รวมไปถึงการมีบริการ iCare ที่เราจ่ายเงินเพิ่มเติม เหมือนกับการซื้อประกันเพื่อที่จะดูแลสินค้า เนื่องจากสินค้าเขามีราคาสูงแล้วก็พรีเมียมใช่ไหมการดูแลมันก็จะต้องพิเศษแล้วก็ใส่ใจหน่อยนึงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้ามาก แล้วก็มันทำให้ลูกค้ารู้สึกสะดวกสบาย แล้วก็ยอมที่จะจ่ายเงินที่มากกว่าในสิ่งที่ได้มาเหล่านี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการแบ่งประเภทผลิตภัณฑ์นะคะ หลักๆในที่นี้ที่อาจารย์สรุปแล้วก็ยกตัวอย่างมาให้เราเห็นนะ มันจะแบ่งเป็น 2 หมวดก็คือผลิตภัณฑ์เพื่อการอุปโภคบริโภค แล้วก็ผลิตภัณฑ์เพื่อการอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งเรามาดูว่า 2 ประเภทนี้ สิ่งที่เราจะทำแบรนด์ที่เราจะขายมันอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ อันดับแรกผลิตภัณฑ์เพื่อการอุปโภคบริโภคก็คือ consumer product เนาะก็คือผลิตภัณฑ์สินค้าที่เราหาซื้อได้ทั่วไปใช้สำหรับอุปโภคบริโภคเลย อาหารการกินเครื่องดื่ม ยารักษาโรค เครื่องแต่งกาย อันนี้ก็คือเป็นการยกตัวอย่างแบรนด์ที่เขาทำสินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อการอุปโภคบริโภคนะคะ CP เราจะเห็นชัดๆเนาะมีสินค้าที่เกี่ยวกับอาหารการกินยารักษาโรคอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยโค้กเนสเล่อย่างนี้เป็นต้น ต่อไปกลุ่มที่ 2 ผลิตภัณฑ์เพื่อการอุตสาหกรรมค่ะ Industrial Product ตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะมีความชอบไงหรือว่าอยู่ในกลุ่มบริษัทที่อยู่ทำพวกสินค้าที่เป็นวัตถุดิบเนาะไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนยานยนต์ ยกตัวอย่างอะไรบางส่วนของรถยนต์เป็นต้นนะ เพราะว่าในรถยนต์ 1 คันก็จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบมากมายเนาะบางบริษัทค่ะ หรือว่าบางคนที่มีความสนใจในส่วนนี้อาจจะทำแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งของรถยนต์เช่นล้อแม็กทำให้สวยงามมีความหลงใหลในการตกแต่งรถเป็นต้นหรือเฟอร์นิเจอร์เนาะในการทำบางส่วนเพื่อที่จะส่งเข้ากับระบบโรงงานอุตสาหกรรม รวมไปถึงค่ะพวกสินค้าวัตถุดิบต่างๆ เช่นผัก นมไข่เป็นต้นอุปกรณ์เบเกอรี่ ส่วนประกอบของเบเกอรี่ แป้งเนย กลิ่นสีสังเคราะห์อะไรอย่างนี้เนาะหรือแม้กระทั่งเส้นไหมค่ะ รู้ไหมว่าถึงแม้ว่าโคราชเราเนี่ยนะจะเป็นเมืองผ้าไหม แต่ว่าไม่ใช่ทุกวิสาหกิจหรือว่าทุกชุมชนนะที่เขาจะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเอง ถ้าใครได้ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับผ้าไหมและได้ลองลงพื้นที่เมื่อถามป้าๆนะ เราจะรู้ว่าถึงแม้ว่าป้าเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญในการทอผ้ามากเลย แต่ตัวเส้นไหมค่ะ หลายๆ กลุ่มจะรับมาจากจุนไหมไทย อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเขาทำการผลิตเส้นไหมที่ดี แล้วก็มีคุณภาพมาก เขามีเครื่องจักรมีองค์ความรู้มากมายนะคะ ซึ่งหลายๆ กลุ่มเนี่ยถ้าต้องการที่จะส่งผ้าเข้าประกวด หรือว่าต้องการให้ผ้าได้รับรางวัลได้รับรองมาตรฐาน เขาก็จะสั่งซื้อเส้นไหมมาจากไหมจุนไหมไทยเนาะบางทีที่เราลงพื้นที่เราเห็นป้าๆเรียกว่าไหมจุน ซึ่งตรงนี้แหละก็คือเป็นเส้นไหมที่ซื้อมาจาก จุนไหมไทยนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของ 2 กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เล่าให้ฟังเรามาดูซิว่าของเราอยู่ในกลุ่มประเภทไหนนะ ต่อไปค่ะส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ เมื่อเรารู้แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นนะอยู่ในกลุ่มไหน แต่ละ Product ก็จะมี Product Mix หรือว่าส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ลงมานะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 4 หัวข้อดังนี้ค่ะ สายผลิตภัณฑ์ รายการผลิตภัณฑ์ ความยาวของผลิตภัณฑ์ และความสอดคล้องนะคะ ยกตัวอย่างแบรนด์นี้ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี Adidas นะคะ ซึ่งสายของผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยพวกเรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเขาทำรองเท้ากีฬา เป็นสายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ sportswear ซึ่งมีรองเท้ากีฬาเป็นหลักเนาะที่เรารู้จักกันทีเนี้ยค่ะ รายการผลิตภัณฑ์ของเขาอ่ะก็จะยาวออกมาเป็นสายมีรองเท้า เสื้อผ้ากระเป๋า เครื่องแต่งกายที่เป็นสำหรับพวกนักกีฬาหรือว่าเป็นแฟชั่นแนว sportswear อย่างนี้เป็นต้นนะ สายของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะสามารถแตกออกไปได้ เช่นนี่ค่ะ พอเขาทำรองเท้าทำแฟชั่นเสร็จเขาก็เริ่มที่จะทำนาฬิกา ซึ่งก็จะมีน้ำหอมด้วยนะ น้ำหอมที่เป็นกลิ่นเกี่ยวกับให้ความรู้สึกสปอร์ตเป็นต้น อันนี้ก็คือสายของผลิตภัณฑ์นะคะ ส่วน Product Item นะคะ รายการผลิตภัณฑ์ก็อย่างเช่น รองเท้าคือ 1 Product นาฬิกาคือ 1 Product น้ำหอมคือ 1 Product อย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีความยาวของผลิตภัณฑ์ค่ะ นั่นหมายความว่าในแต่ละ Product อ่ะ มันจะมีคอลเลกชันอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้าง มีกลิ่นอะไรบ้าง ลึกลงไปอีกนะคะ ซึ่งแต่ละผลิตภัณฑ์น่ะมันจะต้องมีความสอดคล้องกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาเข้าใจแล้วเขาก็รับรู้ได้ว่า อ๋อ สินค้าตัวนี้เป็นของยี่ห้อนี้ของแบรนด์นี้ปล่อยมานั่นเอง เป็นของบริษัทเดียวกันนั่นเอง ซึ่งถามว่ามีไหมที่บาง Product เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกันไปเลย มันก็มีค่ะ แต่มันก็จะทำให้เกิดความจดจำในแบรนด์นั้นน่ะยากขึ้นมาอีกนิดนึง ซึ่งถ้าเราเริ่มเราอาจจะเริ่มจากการที่ทำทุกอย่างให้สอดคล้องกันไปก่อนก็ได้นะคะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือตราสินค้า การสร้างแบรนด์นั่นเองที่พวกเราอ่ะเคยทดลองทำกันมาหลายครั้งแล้วเนาะ ก็คือการทำชื่อตราสินค้า การทำโลโก้ แล้วก็ทำคำขวัญสโลแกนนะคะ ซึ่งหลังจากบทนี้เนี่ยอาจารย์จะให้ทุกคนได้ทดลองทำนะว่าเราอยากที่จะทำ Product อะไร มีแบรนด์ตราสินค้ายังไง แล้วก็มีสโลแกนยังไงเนาะแต่เรามาดูตัวอย่างก่อนว่าการทำแบรนด์นั้นน่ะเขามีอะไรบ้างนี่ก็เป็นตัวอย่างของตราสินค้านะคะที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งทุกคนพอเห็นแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่า Product เขาคืออะไร เป็นของยี่ห้อไหนบริษัทไหนนะคะ การใช้สีสำคัญมากนะคะ รวมไปถึงบุคลิกของแบรนด์นั้นๆ นอกจากโลโก้เนี่ยจะทำมาเพื่อให้รับรู้ว่าสื่อถึงแบรนด์นั้นๆแล้ว โลโก้ยังสามารถทำมาเป็นลูกเล่นจุดเด่นต่างๆ ในการที่เอามาเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้ด้วยเหมือนกันนะคะเช่นการนำมาต่อกันแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นลวดลายโมโนแกรมเป็นต้นเนาะ นอกจากโลโก้แล้วนะคะ packaging บรรจุภัณฑ์ ภาพลักษณ์ของสินค้าก็สำคัญค่ะ อย่างเช่นยกตัวอย่าง Herbal Essence อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นแชมพูเนี่ยแชมพูเมื่อสระแล้วผมยาวผมพลิ้วสวยอย่างเงี้ย ที่เป็นครีมนวดกับตัวที่เป็นแชมพูเมื่อวางต่อกันแล้วหนูจะเห็น curve ที่เป็นส่วนโค้งไหมอันนั้นก็จะให้ความรู้สึกว่าผมนุ่มสลวยอย่างนี้เป็นต้นที่เราจะต้องคำนึงถึงจุดเล็กๆน้อยๆในการออกแบบผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของเรานะคะ และสุดท้ายในการสร้างแบรนด์ที่อาจารย์จะฝากไว้ก็คือการทำให้ได้ถึง brand loyalty ก็คือการทำให้ลูกค้ารู้สึกมีความจงรักภักดีต่อแบรนด์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสินค้าของแบรนด์อะไรที่ไม่ว่าจะปล่อยอะไรมาเนี่ยลูกค้าก็จะชอบแล้วก็จะสนับสนุนตลอดเวลาแบรนด์นี้เลย Starbucks นะคะ Starbucks ขายกาแฟค่ะ ขายกาแฟแต่ว่าตอนหลังๆอ่ะพอเขาทำสินค้ามีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นความใส่ใจตั้งแต่เมล็ดกาแฟที่นำมาจากกลุ่มที่เขาปลูกกาแฟจากเทือกเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือชุมชนที่เขาสามารถที่จะแบ่งปันรายได้กับชุมชนได้ส่วนนี้แล้ว กาแฟมีรสชาติที่ดี บรรยากาศของร้าน การตกแต่งต่างๆ การทำสภาพแวดล้อมที่ลูกค้าเข้าไปแล้วรู้สึกอบอุ่น ไม่ว่าจะเป็นนั่งทำงานก็ได้ คุยงานก็ได้ หรือว่าจะนั่งดื่มกาแฟส่วนตัวก็ได้ เมื่อเขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำกาแฟแล้ว เขาก็เพิ่ม Product Line ค่ะ ในการทำแก้วน้ำนะคะ ซึ่งแก้ว Starbucks เนี่ยในแต่ละประเทศอะค่ะเขาก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกัน บางคนเนี่ยที่เป็นสาวก Starbucks นะเขาก็จะชอบมากเลยเวลาที่จะบินไปเที่ยวที่ไหนก็จะซื้อแก้ว Starbucks ของประเทศนั้นๆกลับมานะคะ หรือแม้กระทั่งช่วงเทศกาลต่างๆที่ Starbucks เขาก็จะออกแบบแก้วน้ำขึ้นมา รวมไปถึงการพัฒนา Product ให้เข้ากับบุคลิกแล้วก็ ชีวิตประจำวันชีวิตส่วนตัวของวิถีคนรุ่นใหม่เช่นการชอบไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ออกแบบสินค้ามาเพื่อให้ตอบโจทย์วิถีชีวิตของคนกลุ่มนั้นด้วยเช่นกันค่ะ แล้วมีการพัฒนาไปจนถึงการทำกระเป๋านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวผลิตภัณฑ์ที่เริ่มต้นมาจากกาแฟเลย แต่ว่าเมื่อได้รับความนิยมแล้วก็มีความใส่ใจในทุกองค์ประกอบอะค่ะ ดีไซน์ออกมาแล้วสวยงามอีกต่างหาก คนก็เริ่มที่จะซื้อแล้วก็ชอบชื่นชมในแบรนด์นี้นะคะ จนถึงขั้นการพัฒนาไป collab หรือว่าทำร่วมกับแบรนด์อื่นอย่างนี้เป็นต้นเนาะ รวมไปถึงยังคงมีการทำคอลเลกชันร่วมกับชุมชนนะคะ ที่รายได้ส่วนหนึ่งก็จะกลับคืนไปสู่งานชุมชนเหมือนกัน แล้วก็จะมีในเรื่องของการ eco เนาะความห่วงใยสิ่งแวดล้อม การนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ตัวอย่างของ Starbucks สิงคโปร์เนาะเนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่ดีที่ให้ทุกคนเห็นว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์การทำ branding อะค่ะ มันจะต้องใส่ใจทุกรายละเอียดองค์ประกอบ แล้วก็ต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยที่คำนึงถึงกลุ่มลูกค้า คำนึงถึงโลก คำนึงถึงผู้ใช้งานนะคะ สำหรับบทที่ 5 นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับของพวกเราล้วนๆเลยในการสร้างแบรนด์ในการทำเป็นผู้ประกอบการเนาะตรงนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ ถ้านักศึกษามีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถถามได้ในกลุ่มไลน์ของเรา หรือว่าเดินมาหาที่ห้องพักครูก็ได้นะ หรือทักมาหาส่วนตัวก็ได้ค่ะสำหรับบทนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่บทหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ